มาต้องบอกว่าแหม่มรัสเซียนะครับแทงเพื่อนร่วมชาติเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยปมเหตุเนี่ยมาจากความหึงหวงนะครับตำรวจกำลังเร่งไล่ล่านะครับหวั่นว่าจะหนีออกนอกประเทศนั่นเองครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นวันนี้เวลาประมาณสักเที่ยงคืน 36 นาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองพัทยาครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีการทำร้ายร่างกายกันจนกระทั่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นที่ตลาดนะครับพัทยาปาร์คนะครับในตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับในจุดเกิดเหตุเนี่ยได้พบกับพ่อค้าและก็แม่ค้าและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในอาการแตกตื่นและก็ตกใจหลังจากเกิดเหตุนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมีการทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ใช้อาวุธมีดแทงกันจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บโดยนะครับกลุ่มเพื่อนแฟนหนุ่มเนี่ยและก็พลเมืองดีเนี่ยคอยให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงนะครับอายุประมาณสัก 45-50 ปีสัญชาติรัสเซียครับได้มีบาดแผลเนี่ยถูกแทงเข้าที่บริเวณช่องท้องและก็ชายโครงด้านซ้าย2แผลแขนซ้ายนะครับเป็นแผลฉกรรจ์2แผลบอกตรงๆว่าเลือดเนี่ยอาบท่วมตัวเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยได้วิ่งหลบหนีไปนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมาถึงนะครับในจุดเกิดเหตุยังพบกองเลือดเนี่ยไหลเป็นทางแล้วก็มีมีดยาวประมาณสัก30 เซนติเมตรตกอยู่ในจุดเกิดเหตุจึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐานนั่นเองนะครับจากการสอบถามนายกี้ครับอายุ 33 ปีผู้ที่เห็นเหตุการณ์และก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้นะครับที่จะเกิดเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยได้มีปากมีเสียงกับคนเจ็บนะครับแล้วก็มีการนั่งดื่มแล้วก็นั่งรับประทานอาหารกันอยู่เนี่ยประมาณสัก4คนเป็นชายนะครับ1คนแล้วก็เป็นหญิงนะครับ3คนโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยได้เดินเข้ามาทักทายแล้วก็ก่อนที่จะมีปากเสียงกันถัดนะตนเองเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้เดินหายไปนะครับตอนแรกก็คิดว่าไม่มีอะไรว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นนะครับจนกระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณ10 นาทีนะครับผู้ก่อเหตุก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝ่ายคนเจ็บเนี่ยครับไม่รอช้าเลยปรีเข้าไปแล้วก็มีการกระชากผมผู้ก่อเหตุนะครับไม่คาดคิดเลยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะชักมีดออกมาแล้วก็สวนนะครับแทงเข้าไปหลายทีเลยทีเดียวจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บแล้วก็ล้มลงจมกองเลือดอยู่ที่พื้นนั่นเองตัวเองพอเห็นท่าไม่ดีครับจึงรีบวิ่งเข้าไปนะครับเพื่อทำการแย่งมีดจากผู้ก่อเหตุจังหวะนั้นนะครับก็มีพลเมืองดีเนี่ยเข้าทำการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะอาศัยช่วงชุลมุนแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับหลังจากเกิดเหตุแล้วจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุแล้วก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการช่วยเหลือคนเจ็บดังกล่าวครับทางด้านร้อยเวรของสภ.เมืองพัทยา สาขาย่อยโค้งดงตาลนะครับผู้รับผิดชอบในคดีครับได้ลงไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุและก็มีการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภ.เมืองพัทยาก็ระดมกำลังนะครับลงไปในพื้นที่แล้วก็ปูพรมหาเบาะแสทราบทั้งชื่อและก็ที่อยู่นะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับแล้วก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็ตามเส้นทางที่หลบหนีนะครับเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปนี่ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันพอนั่งกินกันไปแล้วอาจจะแม่มีความหึงหวงเพราะว่าหญิง3ชาย1นั่นเองนะครับผู้ก่อเหตุก็เลยเดินออกไปสักพักหนึ่งกลับมาก็แม่โดนกระชากผมอย่างนี้ทนไม่ไหวก็ชักอาวุธมีดเนี่ยแทงสวนเข้าไปเลยครับอ้าวไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ตอนแรก เขามาเจอกันอยู่โต๊ะตัวนี้
อ่าฮะ
พอเจอกันปุ๊บไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันแล้วเหมือนกับผู้หญิงคนเนี้ยเขาชี้นิ้วอย่างนั้นอย่างนี้นะ
คือเหมือนว่าทะเลาะกันแต่เป็นภาษาต่างชาติ
ทะเลาะกันแต่ว่า ใช่แต่ธรรมชาติผมก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าผู้หญิงคนที่มาก่อเหตุอ่ะเขาเดินกลับไปฝั่งนี้
อ่าครับครับ ครับ
กลับไปปุ๊บเขามาฝั่งนู้น แล้วผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นมาแล้วมาชี้เหมือนเราจะไปหยิก แล้วคนนั้นก็มาถึงก็แทงเลย
อ๋อหมายถึงคนที่เดินออกมาเนี่ยนะ
ไอ้เนี่ยครับไอ้คนที่มาทำร้ายเนี่ยเขาแทงเลย
อ่าฮะอ่าฮะ เหรอเขาเดินเข้าไปแทงเลยฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาอยู่กันกี่คน
ผมเห็นนั่งกันอยู่3 คนครับผู้หญิง2 กับผู้ชาย
เขานั่งกันอยู่ก่อนถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แต่คนก่อเหตุมาคนเดียว
มาคนเดียวครับ
เขาเห็นตอนที่เขาถือมีดเข้าไป
เห็นพี่เขาชักจากนี่เลยไอ้กางเกงขาสั้นน่ะเขา
เรามาจากกระเป๋าเนี่ยเหรอ
แทงเลย ใช่แล้วผมก็ไปคว้าเขาอยู่ตรงนั้น คว้ามีดเขาแล้วเขาสะบัดแล้วหนี
อืม
อ๋อคือเราไปจับคนก่อเหตุไว้
ไปช่วยห้ามมา
จับช่วยห้ามครับประมาณนั้นนะ
อืม
เขาแทงกี่ทีครับพอทราบไหมพอเห็นไหม
แต่พี่ ไอ้ทีนะพี่
หลายทีเลยเหรอ
ไอ้ทีผมก็เห็นหลายทีอยู่
เข้าช่วงไหนที่เราเห็นแผล
ตรงนี้มากกว่าตรงนี้
ช่วงท้องเหรอ
ใช่ครับตรงนี้แทงเงี้ยแทงเงี้ยแทงเงี้ยหลายทีเลยหลายทีหลายทีแต่ว่าตรง
อืม
จากที่เรามองเราคิดว่าเป็นสัญชาติอะไรครับ
น่าจะเป็นสัญชาติเดียวกันน่าจะมาที่เดียวกัน รัสเซียด้วยกัน
รัสเซีย